เอาละครับ ต่อไปนี้คือเบื้องลึกดีลแอสตร้า สยามไบโอไซเอนซ์
อืม
มีที่มาอย่างไรเบื้องลึกเป็นอย่างไร
ตัวจริงเสียงจริงเลยคนเนี้ย
ตัวจริงจริงๆเลยต้องเท้าความกันนิดหนึ่ง
เออ อยู่ร่วมในเหตุการณ์เลย
ต้องเท้าความกันนิดหนึ่งย้อนกลับไปเมื่อวันที่1ธันวาคม 2563
ค่ะปลายปีที่แล้ว
1 ธันวา 63 วันนั้นศิษย์เก่าวิศวะจุฬาเขาจัดงานกาลาดินเนอร์
ใช่ค่ะ
ชื่อว่า
Intania Dinner Talk ค่ะ
2020
ใช่ของปีที่แล้ว2020ใช่ค่ะ
Intania
Dinner Talk 2
Dinner Talk 2020 เป็นงาน
ใช่ค่ะ
Dinner Talk ของบรรดาศิษย์เก่าวิศวะจุฬา
เขาร่วมกันจัดไง
ไฮไลท์ของมันอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ไฮไลท์ของมันก็คือจะเชิญศิษย์เก่าวิศวะจุฬาที่ประสบความสำเร็จ ในแต่ละวงการหลากหลายวงการมา speaking
อืม ค่ะ
ทีนี้หัวข้อที่เขาตั้งไว้สำหรับ1 ธันวา 63 นะก็คือ เดินหน้าฝ่าวิกฤตพลิกเศรษฐกิจไทย
อืม
จัดที่โรงแรม The Athenee Hotel Bangkok
ค่ะ
วันนั้นสุดยอดเลย พิธีกรในงาน
โอ้โห
คืออย่างนี้ Dinner Talk เนี่ยเขาก็เชิญศิษย์เก่า วิศวะจุฬาที่ประสบความสำเร็จขึ้นเวที
อืม
speaking รวมทั้งสิ้นกี่คนครับคนที่หนึ่งก็คือรุ่งโรจน์รังสิโยภาสวิศวะจุฬารุ่น
ใช่ค่ะ
24
ใช่ค่ะเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหรือ SCG
แก่สุดเลยนะเนี่ย
ค่ะ
รุ่นพี่สุดเลยวิศวะ 24 รุ่งโรจน์
ค่ะ
CEO ของเครือซีเมนต์ไทยหรือเครือ
ค่ะ
SCG
อืม
คนที่สองก็คือสารัตน์รัตนวดีวิศวะจุฬารุ่น 26
เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน
คนที่สามก็คือคุณโด่งอรรถพลเลิกพิบูลวิศวะจุฬารุ่น 27
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือ CEO ปตท.
ศิษย์เก่าคนที่4ก็คือคุณปิติตันทเกษมนี่ผมเพิ่งรู้นะวิศวะจุฬารุ่น 31
เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชน
คนที่5ก็คือดนุชาพิชยนันท์นี่ผมก็เพิ่งรู้นะวิศวะจุฬารุ่น 32
เป็นเลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นเลขาสภาพัฒน์มามุมเศรษฐกิจแต่จบวิศวะ
เลขาสภาพัฒน์ แต่จบวิศวะ
แต่ก็เชี่ยวชาญนะรู้เรื่องโครงการอะไรเยอะ
คนที่ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ Dinner Talk ค่ำคืนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน
เด็กเก่งของประเทศไทยค่ะเด็กเก่งของประเทศไทยค่ะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนวิศวะจุฬารุ่น 27
ดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI
ย้ำนะครับ
ระดับดร.สมเกียรติอะ
อาจารย์สมเกียรติจบวิศวะจุฬารุ่น
ปกติเป็นนัก
27 นะ
ใช่ค่ะ
นี่เขาเรียงรุ่นนะ รุ่งโรจน์ SCG รุ่น 24 สารัตน์กราฟรุ่น
อาวุโส 26
26 สมเกียรติ TDRI รุ่น 27
โอ้กระจายกันหลากหลายรุ่นนะ มารุ่น31
อรรถพลปตท.รุ่น 27ปิติ
อืม
CEO ของ TMB Bank รุ่น31ดนุชาเลขาสภาพัฒน์รุ่น
เออ
32โอ้โหสุดยอดเลย
ก็กระจายกันหลายรุ่นไงเออ
เอาละครับแต่ไฮไลท์ที่เกี่ยวโยงกับเรื่องของวัคซีนโควิดมันอยู่ตรงนี้
อืม
ความตอนหนึ่ง ดร.สมเกียรติในฐานะผู้ดำเนินรายการ
ค่ะ
ตั้งประเด็นเรื่องแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของประเทศไทยของโลกใบนี้
อืม เออของโควิด
นอกจากผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐจะพลิกกลับในที่สุดโดนัลด์ทรัมป์จะไม่ได้ไปต่อ
อืม
อาจารย์สมเกียรติแซวบนเวทีว่านี่แหละคือข่าวดี
เออ
อีกหนึ่งข่าวดีก็คือ นี่หมายถึง1 ธันวาคม 63 เริ่มมี
ใช่ต้องย้อนไป
ผู้พัฒนาวัคซีนโควิดได้สำเร็จแล้ว
ใช่ตอนนั้นมี3เจ้าอืม
จากจุดนั้นก็เชื่อมไปที่ SCG เชื่อมอย่างไร
อืม
และ กลายเป็นประเด็นร้อนนาทีนี้ได้อย่างไร
อ่ะ
ย้อนกลับไปชมคลิป Dinner Talk ค่ำคืนนั้นครับ
ค่ำคืนที่1 ธันวาคม 63นะคะเชิญค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะมีปีที่ดีครับ หวังว่าพวกเราจะเริ่มเห็นการฟื้นเศรษฐกิจ เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์นะครับ จากการที่สหรัฐอเมริกาเลือกตั้งได้ประธานาธิบดีคนใหม่ ซึ่งได้ใครก็ตามครับ ดีกว่าได้โดนัลด์ทรัมป์แน่นอนนะครับ และที่สำคัญก็คือมีการค้นพบวัคซีนแล้วอย่างน้อย 3 เจ้า และกรณีของวัคซีน ผมคงต้องขออนุญาตกระซิบถามนอกบทนะครับ มาถามพี่รุ่งโรจน์ ทำไมมาถามพี่รุ่งโรจน์เพราะว่า SCG เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำของการที่ประเทศไทยนะครับ จะมีวัคซีนใช้กัน ขอเสียงปรบมือให้พี่รุ่งโรจน์ด้วยนะครับ และ SCG นะครับ เพราะว่า SCG เป็นผู้ที่ไปติดต่อกับมหาลัยออกซฟอร์ดแล้วก็บริษัท แอสตราเซเนกานะครับ แล้วก็จะถ่ายทอดเทคโนโลยีเข้ามากับบริษัทผลิตยาของไทย ชื่อบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์นะครับ แล้ว SCG ได้ข่าวว่ายกพรรคพวกไปช่วยปรับปรุงโรงงาน เตรียมทำวัคซีนอีก 60-70 คนด้วยใช่ไหมครับ สายข่าวของผมให้ข่าวถูกต้องไหมครับ พี่รุ่งโรจน์ครับ
ถูกต้องครับ
พี่รุ่งโรจน์เล่าเบื้องหลังการถ่ายทำนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าไปมายังไงทำไม SCG ถึงเป็นตัวกลางช่วยประเทศในการไปเอาวัคซีนมาสู่ประเทศไทยครับ
คืออย่างนี้ฮะ คือตอนช่วงประมาณสักเดือนมีนาเมษาเนี่ย พวกผมก็นอกเหนือจากงานประจำนะทำธุรกิจแล้ว แล้วก็สู้กับโควิดแล้วเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยทาง SCG อันหนึ่งที่เราเข้าไปช่วยก็คือเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ทีนี้พอทำเรื่องตอนนั้นทำเรื่องห้องตรวจเชื้อนะครับที่เป็นห้อง
ครับ
negative pressure ทำไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยพวกเราก็มองกันนะครับว่าไอ้โควิดเนี่ยวิธีที่จะเมืองไทยจะรอดได้เนี่ย มันมีทางเดียวคือต้องมีวัคซีน นะครับทีนี้เนื่องจากว่าทาง SCG เองเนี่ยก็ทำงานในเรื่องของ R&D กับทาง Oxford เนี่ยมา10 ปีแล้ว นะครับก็พอดีตอนนั้นเนี่ยรู้ว่าทางออกซฟอร์ดเนี่ยพอดีเราคุยกับพวกที่ทำ Venture Cap นะฮะ เขาก็บอกว่าทางออกซฟอร์ดเนี่ย เริ่มพัฒนาวัคซีนตรงนี้อยู่นะครับก็เลยคุยกันนะฮะว่าเป็นยังไงเขาก็บอกว่าเขาคิดว่าประมาณสัก2เดือนเนี่ยจะคุยได้นะฮะ2เดือนก็คือประมาณสักพฤษภามิถุนายนนะครับพวกเราก็เลยคุยกันตอนนั้นก็พอดีผมก็รู้จักกับผู้ใหญ่ทางรัฐบาลอยู่หลายท่านก็เลยถามบอกว่าทางรัฐบาลอยากจะให้ทางเราเนี่ย pursue เรื่องนี้ขนาดไหน ทางภาครัฐก็ส่งข่าวมาบอกว่าดีนะฮะแล้วก็อยากจะเห็นเอกชนเข้ามามีบทบาทตรงนี้ ผมก็เลยมีโอกาสได้คุยกับทางออกซฟอร์ดนะฮะก็เขาก็สงสัยบอกว่าไอ้บริษัททำปูนน่ะนะทำปิโตรเคมีทำ packaging เนี่ยมายุ่งอะไรกับวัคซีนนะฮะผมก็บอกเขาบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามายุ่งยังไง แต่เข้าไป ถามเนี่ยจากมุมมองของ CSR นะครับคือเราก็บอกว่าเราก็คนไทยอ่ะ นะแล้วเราก็มองว่าคนไทยลำบาก ไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องของสุขภาพแต่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจด้วย เราก็คิดว่าถ้ามีอะไรที่ช่วยเหลือได้เนี่ย เราก็อยากจะช่วย ก็ทางออกซฟอร์ดเขาก็เลยแนะนำนะครับให้คุยกับทางบริษัทที่เป็น licensee ของเขาก็คือ AstraZeneca ซึ่งเป็นบริษัท อังกฤษเชื้อสายสวีเดนนะครับก็คุยกันมาได้สักพักหนึ่งนะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะยังไง ก็พอดีโชคดีว่า ทาง SCG เนี่ยก็รู้จักกับกลุ่มของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์สยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยเป็น เขาเรียกกันว่า contract manufacturing นะครับ ก่อตั้งโดยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับก็พอดีอ่ะมันต้องบอกว่าบ้านเราเนี่ยมันดวงจริงๆนะผมก็คิดอย่างนี้นะฮะอาจารย์ว่า คือดวงจริงๆนะฮะ สมเด็จพระสยามเทวาธิราชจริงๆคือสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยเขาเพิ่งสั่งเครื่องจักรเข้ามาใหม่ เผอิญในเครื่องจักรที่สั่งเข้ามาเนี่ยมันเป็นรุ่นเดียว กับสายการผลิตของทางแอสตรา ก็เลยเป็นการดวงว่า มันเหมือนกับซื้อรถมาแล้วมันใช้ได้อะนะครับก็เราก็เลยคุยกับทางสยามไบโอไซเอนซ์เขาก็บอกว่า ก็เป็นไปได้นะครับว่าถ้าสมมุติว่าสุดท้ายมีข้อตกลงกันตรงนี้ได้เนี่ย ก็เป็นไปได้ว่า เขาจะยอมเสียโอกาสทางธุรกิจนะครับแล้วก็มาทำวัคซีนตัวนี้ให้กับเมืองไทย ก็คุยมาทางภาครัฐก็พี่พงศ์ก็เป็นคนหนึ่งที่ support โครงการนี้มานะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขทางรัฐมนตรีอนุทินนะฮะแล้วก็ทาง ท่านนายกก็สนับสนุนก็สุดท้ายโดยข้อสรุปก็คือว่าทางแอสตราเขาก็บอกว่า เขาอยากจะเจรจากับเรานะครับก็เจรจากับทางกระทรวงสาธารณสุขเจรจากับทางสยามไบโอไซเอนซ์ สุดท้ายเขาก็บอกว่าโอเคถ้าตกลงกันได้เนี่ย เขาก็จะคิดว่าจะให้เมืองไทยเนี่ยเป็นฐานการผลิตในอาเซียน นะครับซึ่ง สยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยมีกำลังผลิตประมาณสัก200 ล้านโดส200 ล้านโดสเนี่ยก็คือต่อปีนะฮะก็ประมาณสักฉีดได้100 ล้านคนก็คิดว่าพอไหวนะสำหรับอาเซียนนะครับก็สุดท้ายก็มีข้อตกลงกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ทาง รัฐมนตรีอนุทินก็เซ็นสัญญากับทางแอสตรานะครับ บ้านเราก็จะ มีวัคซีน ก็เท่าที่ทางสยามไบโอไซเอนซ์บอกก็คือว่าก็ประมาณสักครึ่งแรกของปีหน้าเราน่าจะได้วัคซีนตรงนี้ขึ้นมา ก็น่าสนใจเพราะว่าช่วงที่ ข่าวนี้ออกไปก็มีอีก2บริษัทนะฮะคือของบริษัทไฟเซอร์เนี่ยเขาทำกับทางเยอรมัน นะครับ เป็นแพลตฟอร์ม mRNA นะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือโมเดอร์นานะฮะก็ mRNA เหมือนกันสองคนนี้เขาก็บอกว่า ของเขาเนี่ยซึ่งตอนนี้เขา apply ขอใช้งานในภาวะฉุกเฉินตรงนี้แล้วก็มี efficacy อยู่ประมาณสัก 90-94% ของทาง Astra เนี่ย efficacy เนี่ยมันมี2 regimen นะฮะ regimen หนึ่งคือ 90 นะฮะสำหรับเขาทำตอนที่เขาทำ test กับคนอังกฤษ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนั้น test ในบราซิลนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าของ Astra เนี่ย เก็บที่อุณหภูมิไม่จำเป็นต้องต่ำมากนักของ ไฟเซอร์เนี่ยต้องเก็บที่-70 องศาก็คิดว่าแล้ว-70เนี่ยบ้านเราคงยากนะฮะของโมเดอร์นาเนี่ย-20ซึ่ง-20เนี่ยก็ต้องถือว่าถ้าในแง่ของการขนส่งบ้านเราก็น่าจะ max ละนะฮะในแง่ที่ขนส่งแล้วไม่มีปัญหา ในอาเซียนเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงในบางประเทศนี่อาจจะไม่มีทางที่จะทำได้เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องถือว่าของทางแอสตราก็เป็น หวังว่าจะเป็นความหวังอันนึงของพวกเรานะฮะพวกผมก็เอาใจช่วย ให้สามารถที่จะผลิตตรงนี้ออกมาได้แล้วก็พวกเราก็จะได้ใช้วัคซีนตรงนี้กันครับ
ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับให้กับ SCG นะครับและพี่รุ่งโรจน์นะครับ เพราะว่าถ้าเรามีวัคซีนเราจะสามารถกลับมาเปิดท่องเที่ยวได้เร็วขึ้นนะครับแม้เรายังมีวัคซีนแต่ถ้าเกิดคนต่างประเทศฉีดวัคซีนเราก็ค่อยๆทยอยเปิดให้ประเทศเหล่านั้นมาได้และพอเปิดท่องเที่ยวมาใหม่นะครับรอบนี้การท่องเที่ยวไทยจะไม่เหมือนเดิม ทำไมผมถึงพูดว่าการท่องเที่ยวไทยไม่เหมือนเดิมแต่เดิมเรามีพัดพงษ์ใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เรามีสุพัฒนพงศ์นะครับ
เอาละครับ
อืม
เอาละครับเอาละครับ
มุกเยอะมากจริงเลย
ดร.สมเกียรติ
โอ้โหลีลา
ประธาน TDI เพิ่งรู้นะนักเศรษฐศาสตร์คนนี้ background จบวิศวะจุฬา
ค่ะ
รุ่น 27
ไม่ธรรมดาด้วยนะเป็นผู้ดำเนินรายการ
ส วมหมวกผู้ดำเนินรายการได้อย่างมีลูกเล่นจริงๆ
ใช่
แล้วก็พี่พงษ์ที่เก็บพูดหลายครั้งมากก็คือสุพัฒนพงษ์
ค่ะ พันมีชาวรองนายกรัฐมนตรี
และรบวพลังงาน
ใช่งานวันนั้นก็ไปเป็น guest speaker ด้วย
ก็พี่พงษ์ของน้องๆบนเวทีวันนั้นนะ ก็เป็นรุ่นพี่วิศวะจุฬานั่นแหละ
อืม ค่ะวิศวะ
เอาละครับ ฟังอาจารย์สมเกียรติจิตสุชนไล่เรียงเบื้องหลังการวางยุทธศาสตร์จัดหาวัคซีนจะซื้อเขาหรือจะผลิตเองหรือจะคู่ขนานทำมันทั้งสองอย่าง แล้วก็มาเติมเต็มด้วยเบื้องหลังเบื้องลึกดีลแอสตราสยามไบโอไซเอนซ์
มาจาก SCG เนี่ยแหละ
จากปากของรุ่งโรจน์ CEO ของ SCG เองนี่แหละ
มาจาก SCG เนี่ยแหละ จุดเริ่มต้นจริงๆ
เริ่มจาก SCG ไปที่ออกฟอร์ดไปที่แอสตราย้อนกลับมากระทรวงสาธารณสุขแล้วคุยกับสยามไบโอในสุดก็ล็อกกันที่สยามไบโอบังเอิญจริงๆนะจังหวะนั้นสยามไบโอเขา
สั่งซื้อเครื่องจักร
เพิ่งสั่งซื้อเครื่องจักรชุดใหม่
แล้วเป็นรุ่น
และไอ้ เครื่องจักรชุดเนี้ยมันรุ่นเดียวกันกับ
สายการผลิตของ แอสตราเซเนกาพอดิบพอดีเลย
และที่สำคัญมันเป็นสายการผลิตใหม่ที่สามารถผลิตวัคซีนได้ในระดับปีละ200ล้านโดส
ใช่
ตามสเปคขั้นต่ำข
ของการเป็นศูนย์กลางในภูมิภาคที่แอสตราเซเนกาต้องการ
องแอสตราพอดี
ใช่เพราะว่าต้องเป็นศูนย์กลางอาเซียนไม่ใช่ผลิตให้กับประเทศไทยนะ
ไม่ล็อกก็เหมือนล็อกทุกอย่างเนี่ยมัน
เหมาะเจาะ
เหมาะเจาะ ก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป
แต่คนก็อาจจะคิดได้เยอะอ่ะแล้วแต่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งในการอธิบายให้เห็นว่ามันมีขั้นตอนว่า
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ นะ มันมีที่มาอย่างไร
มันเริ่มมาตั้งแต่มีนาแล้วนะมันไม่ใช่เพิ่งเริ่มนะมีนาเมษาแล้วที่เขาเริ่มคิดกันคุยกัน
เอาละครับเราจะพักสักครู่ในช่วงหน้า
ค่ะ
ในหน้าเราจะไปสนทนากับศิษย์เก่าวิศวจุฬารุ่น32เรื่องไทยชนะ
ใช่ค่ะนี่นั่นก็วิศวะมาดูทางด้านเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจเหมือนกันนะคะพักกันสักครู่ค่ะ
ไม่จบ